นะครับถ้าลอดสะพานมาแบบนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไร ไม่น่าจะมีอะไรสำหรับวงชัยยาวงชัยยาก็เกาะกลุ่มคุมเชิงเกาะกลุ่มคุมเชิงว่าแล้วนางสาวนางสาวนางสาวเพชรมณีนินบอกว่าก็เริ่มกอดคอกอดคอฉอล้อกอดคอฉอล้อวงชัยยาวงชัยยาก็แม่กระชับกระชากไปผายเกาะกลุ่มคุมเชิงบอกว่าเล่นไปตามเกมเล่นไปตามเกมวงชัยยากอดคอกอดคอขออภัยครับนางสาวเพชรมณีนินกอดคอเจ้าหอมแก้มได้หรือฮัลโหลไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ครับก็ถือว่าก็รู้ตัวกันดีครับในนางขาวนางสาวเพชรมาริลินก็รู้ตัวว่าเป็นรองครับก็พยายามที่จะจมลึกจมลึกขึ้นไปในนามของวงชัยยาวงชัยยาก็พายหนึบหนึบหนึบครับกดไปพายไปกดไปพายไปมาดูกันสิว่าในรอบร้อยเมตรสุดท้ายนี้ทีมงานไหนจะเป็นผู้ไหลไปก่อน
เอาแล้วครับจะพายมาแบบนี้พ่อก็บอกตรงๆครับก็บอกตรงๆสะพายแบบนี้บอกว่าวงชัยยาบอกว่าก็กระชับกระชากก็ได้เปรียบก็ได้เปรียบก็ได้เปรียบมาถ้าแบบนี้ว่าแล้วนางสาวมณีลินบอกว่าจะมีอะไรแก้เกมจะมีอะไรแก้เกมในช่วงท้ายปลายเป้สุดท้ายปลายเป้ว่าแล้ววงชัยยาวงชัยยาบอกว่าฉีกหนีลูกเดียวฉีกหนีฉีกหนีฉีกหนีที่สองลีลาใครลงว่าแล้วว่าแล้วนางสาวเพชรมณีนินยังแฟบแนบกายยังแฟบแนบกายบอกว่าจะมีอะไรจะมีอะไรแก้ไขได้ไม่ได้ว่าแล้ววงชัยยาขจรพุ่งพรวดเข้า
เส้นชัย